ห้าเจ็ดมาแล้ว
คนนี้ผมจองแล้วนะ
เฮ้ย ชอบเลยว่ะหนึ่งหนึ่งกับผู้หญิงผมจะเล่นเฉพาะกับผู้หญิงเท่านั้นนะครับผมไม่เล่นกับผู้ชายผมเข็ดแล้วเอาจริงผมจะต้องคอเออไม่ใช่คอเสียววิดีโอคอลกับผู้หญิงครับอ้าวเฮ้ยอะไรอะแม่เรียกกองน้ำเหรอมินมินโอเคได้ครับน้องเอามาเม้นใน stream เอามาเม้นใน stream เอามาเม้นใน stream กูจะตาย ไม่แพ้ลุงกล้าพูดเลยยังไงลุงไม่มีทางแพ้ผู้หญิงหรอกเราต้องชนะเพื่อที่เราจะเปิด ให้ได้
แทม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 อยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้ามึง หยีบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง ฝาก
เอาหน้าออกหน่อยครับจะดูไก่โอ้จะดูไก่อย่างนั้นเหรอห้องหมายเลขนะครับห้าหนึ่งหกหนึ่งห้าเจ็ดมาแล้ว
คนนี้ผมจองแล้วนะ
เฮ้ย ชอบเลยว่ะหนึ่งหนึ่งกับผู้หญิงแพ้เปิดกล้องไหมจะดีเหรอครับคุณลุงดีดี
ไอ้หน้าเหี้ย
ดี ดีเลยกูชอบเลยหนึ่งหนึ่งแพ้เปิดกล้องนะครับเดี๋ยวถ้าแพ้ได้ add เฟซนะครับโหมาเลยพระบิดาอย่างชอบเลยว่ะ skin พระบิดากัน
Look upon my all that glitters is indeed.
อันไหนเหมือนสุดวะ อันนี้ลุ่มล่ามไปอันนี้อันนี้อันนี้เออเฮ้ยไอที่ดู stream อยู่อ่ะไอเอาเฟซบุ๊กมาเม้นหน่อยเร็วอยากเห็นเลยอ่ะอยากเห็นหน้าเลยว่ะกูอยากเห็นหน้าจัดเลย อ่า ความสุขอะวันเนี้ย stream ปุ๊บรู้เรื่องเลยชื่อมิ้นมิ้นด้วยอะไรที่มันเป็นมิ้นมิ้นก็ชอบหมดแปดตัวแพ้เปิดกล้องถ้าลุงแพ้ผู้หญิงคนนี้นะครับคนดูพิมพ์คำว่าควายได้เลยเออ ถ้าหนูชนะลุงเปิดเองไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียเขาเรียกว่า win-win ครับไม่แฟร์เลยแฟร์สุดแล้วเพจเนี้ยแฟร์สุดแล้วครับเอาจริงปั๊บมาดิเออกูดูดก่อนปึ๊บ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 เออยังไงอืมเฮ้ยผู้หญิงจริงป่าวะเนี่ยกูเริ่มสงสัยแล้วคนดูไปสืบมาดิมันผู้หญิงจริงป่าวะกลัวโดนหลอกอีกแล้วว่ะสู้ๆนะครับไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกูอยากเจอมึงไหมล่ะกูถามจริงสู้ๆนะครับไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกูไม่ได้คิดถึงมึงเลยหมอมึงคิดถึงใคร กูไม่เคยมีความคิดถึงมึงแม้แต่เสี้ยววิเอาจริงอยากเลี้ยงต้มเล้งลุงจังเลยอะ <laughs> เนี่ยน้ำตาจะไหลไม่ได้มา stream นานคนอยากเลี้ยงต้มเล้งเดี๋ยวกูเอาฟันเฉาะหน้าแม่งให้หรอกกวนตีนกูเหรอเฮ้ยผู้หญิงชัวร์อันเนี้ยมั่นใจอันนี้กูมั่นใจชัวร์อันเนี้ยจริงๆสวัสดีค่ะหนูเองค่ะที่เข้าทันจริงเหรอสวัสดีวัยรุ่นอินเดียโคลัมเบียพิกเจอร์จะไปเล่นสนุกเกอร์ที่แคนาดาชื่อมึงยาวเกินไปอันนี้กวนตีนไม่ใช่ละไอ้แก่กูถามจะแดกไหมโตเกียวเนยกรอบอ่ะมีรสอะไรบ้างโตเกียวเนยกรอบมีรสอะไรบ้างแล้วเนยเนยเนยกรอบวันก่อนยังคอเสียกับหนูอยู่เลยของลุงโคตรใหญ่อ่ะสามเก้าเนี่ยสามเก้านี่อะไรอ่ะครับน้องปลายท่อ พี วี ซี หรือเปล่าวะบุคคลที่หายากในรอบปีต่อ sub เลยมาแล้วก็ต่อ sub ตอนนี้ก็ stream ไวๆบ่อยๆแล้วจริงๆคือไม่ได้หนีไปไหนนะครับลุงเผลอนอนหลับไปนะครับเผลอนอนหลับไปตั้งแต่วันที่ สิบห้าเดือนเมษาครับนี่ก็วันที่สิบเจ็ดเดือนพฤษภาเอ้าหลับไปหนึ่งเดือนเวลาตอนหลับอ่ะห้ามใครมารบกวนนะครับก็เลยลงไปนอนใต้ดินนะครับก็จะมีห้องใต้ดินต่างหากนะครับถ้าใครปลุกผมแม้แต่นิดเดียวนะครับผมจับแดกเลือดเลยนะแล้วประเด็นคือที่ผมตื่นเนี่ยมันจะมีลมไม่รู้ยุงตดยุงตดยุงตดหรือเหี้ยอะไรก็แล้วแต่แม่งผ่านหน้าปุ๊บ กูตื่นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงจริงป่ะเนี่ย ให้แฟนเล่นหรือเปล่าวะอย่าให้กูรู้นะจับได้นะโดนนะครับเดี๋ยวถอนขนให้หมดตัวเลย ออกอะไรต่อดีวะ ออกนี้ได้เออออกนี้ได้ออกนี้ได้ไม่ได้ก๊อปของนะ อมวัดมาพูดก็ไม่เชื่องั้นลองอมขี้มาพ่นใส่หน้าลุงได้เลยเอาจริงถ้าไม่เชื่อปั๊บโอ้โหโดนแม่งหลบจริงๆโดนนะครับแต่มันหลบฮึบหลบก่อน อืมมาแล้วมาแล้ว ดูแล้ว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  เก็บเลือดเหรอ หลบก่อนครับจะเล่นอะไรกับพระบิดาแปดตัวนึกว่าแปดวันแปดตัวครับเล่นแปดตัวมาเด ทึบหลบล็อก ด้านไงโดน มึงกล้าหลบกระสุนพระบิดาเหรอวะ ฮะ นี่ไงกูรู้ว่าจะพุ่งออกมามันรู้เนี่ยเนี่ยอันนี้ดูดโดนนะครับโดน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 อันนี้ร่างปลอมโดนอยู่อ่า เมื่อกี้ดูดร่างปลอมเห็นไหมดูดร่างปลอมอยู่ตัวแรกยังไม่ตายเลยแปดตัวครับจบวิดีโอคอลเฟซชื่ออะไร ชื่อ เฟซชื่ออะไรไม่งั้นเดี๋ยวกูเตะนะอันเนี้ยถ้าก็แบบไม่แสดงตัวก่อนนะครับไม่ยอม activate นะครับ add เขา Facebook add เขาก่อนไม่ได้นะผมจะเล่นเฉพาะกับผู้หญิงเท่านั้นนะครับผมไม่เล่นกับผู้ชายผมเข็ดแล้วเอาจริงผมจะต้องคอเออไม่ใช่คอเสียววิดีโอคอลกับผู้หญิงครับอ้าวเฮ้ยอะไรอะแม่เรียกกองน้ำเหรอมินมินโอเคได้ครับน้องเอามาเม้นใน stream เอามาเม้นใน stream เอามาเม้นใน stream กูจะตายไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าหยุด ดูกูเกือบตาย โดนปะ ไอ้ที่นี่ดูดเก่งว่ะ ดูดเก่งจริงอะเนี่ยผู้หญิงผู้ชายเล่นวะ ดูดเก่งเหรอครับน้อง จะเก็บเลือดเหรอพระบิดาไม่ยอม ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ นี่กระสุนขี้พระราชทานมึงดูไว้ ปั๊บ ปั๊บถอยดูดรู้จะโดนนี่นี่โดนโดนสาจวบจับจวบจับจุบหลอกปึ๊บ เฮ้ยดูดมาดูดกลับเหรอนี่ดูขี้หลบไปทางซ้ายฉีกไปทางขวายังไง ปั๊บหลบไปทางขวายิงนี่กระสุนอัดขี้เอาเหอะต่อยไปปุ๊บ ปั๊บ ที่ขวาอุ้ยมันว่ะกูมันกูคนเดียวอ่ะจบมาเม้นนะ จบมาเม้นโอเค เฮ้ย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 กูจะตายทุบหลบก่อนอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหเกินไปเป้าอ่ะ ผมจะไปเป็นหมอแล้วแต่กระชับปากห้อยให้ลุงเองเดี๋ยวนะจะตั้งใจเรียนหมอเพื่อที่จะมาซ่อมปากห้อยให้กูกูสรรเสริญมึงมากเลย ยอมใจอยากเรียนหมอเพราะอยากให้ลุงหายปากห้อยไอ้เหี้ยมันจะมีใครประเสริฐไปมากกว่านี้วะคนดูกูถามจริงวะช่วยกันยกนิ้วกลางให้แม่งทีดิเฮ้ยแต่ตัวอย่าลืมเตือนสิว่าชวนคุยบ่อยเกินเฮ้ยมาเน่มาเน่มาเน่ นี่กระสุนที่พระราชทานโดนไปซ้ายน้อง ฟาบลงมาปั๊บ เฮ้ยอะไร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 ล้างล้างล้างเอาดูดกลับดูดมาดูดกลับตัวจวบปุ๊บ อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ ฮะชี้ไปทางขวาหลบไปทางซ้าย อันติเมตไปหนึ่งทีหลบขวา สอยไปหนึ่งดอกยังไง กระสุนขี้อัดเม็ดปึ๊บหลบปั๊บโอ้ยโดนกูแน่กูบอกเลยปึ๊บปั๊บปั๊บโดนตามตาม โคตรมันชนะแล้วบอกนะลุงหลับรอแปดตัวนานไปสามพอเออไอ้เหี้ยแปดตัวนานไปกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะจริงปัวป๊าบปัวป๊าบ ชึบลงมาทั้งหลังปล่อยไปหนึ่งดอกฮึบยังไงฮะมีฮิว นี่ไงกระสุนขี้ไปหนึ่งเม็ดป๊าบสองดูดแม่งเลยป๊าบจุด เหี้ยโคตรนานเลยว่ะ จะตายไหมเนี่ยจริงๆ อุ้ย เกิน แปดตัวไม่เล่นนะครับเล่นสามตัวพอเอาจริงนะตัวเดียวจบกูก็ว่าก็เหนื่อยแล้วเนี่ยเอาจริงๆกูตีป้อมแม่งเลยได้ปะวะ ฮะเออเนี่ยเอาไปหนึ่งทีไป กูหมั่นไส้เอาไปสองทีไปครึ่งหลอดโอ้โหเนี่ยจบบ้านได้เลยเนี่ยอันเนี้ยถ้าเหลี่ยมอ่ะถ้าเหลี่ยมอ่ะถ้าเหลี่ยมอ่ะเฮ้ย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 กล้าดียังไงกับพระบิดาไอ้น้อง สามตัวนะไอ้ชายไอ้นี่ผู้หญิงจริงเปล่าวะ หลบมาข้างหลังสวยไปหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วอันเนี้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละเฮ้ยจะตายละจะตายละ ว่าในเมื่อรองเท้าไม่มีความจำเป็นมันก็ไม่มีอะไรจำเป็นอีกอันนี้ไม่ได้ก๊อปของนะครับ เฮ้ยเอาจริงอยู่ไอ้น้องผู้หญิงกูเอาจริงอยู่มึงอย่าชวนคุย โดนกูเนี้ยโดนแล้วตาย หลบจะมาเก็บเลือดกูรู้ แต่ไม่เป็นไรให้เขาให้เขาไปให้เขาให้เขาไปให้เขาไป นี่ดูดนานจังเลยนะ จริงจังดูดกูนานขนาดนี้ ตายเหอะเอาจริงตายกูบอกเลยตาย เฮ้ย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  ถือว่ายังโอเค ไหวอยู่ไม่แพ้ลุงกล้าพูดเลยยังไงลุงไม่มีทางแพ้ผู้หญิงหรอกเราต้องชนะเพื่อที่เราจะเปิด ให้ได้ สวย ดูดเก่งนะ ถามจริง กูโดนหนึ่งหนึ่งเอาคืนเอาคืนอันนี้เอาคืนได้ เฮ้ย นี่เก่งจริงเย็ดเข้ โดน โดนแล้วเนี่ยโดนคืนโดนคืน เฮ้ยมันเป็นว่ะอันนี้เป็นว่ะให้ใครเล่นวะ อยากรู้จริงจังให้ใครเล่นวะเนี่ย โดนแล้วโดนแล้วเนี่ยโดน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  โอ้โห กูเดินไม่ได้เลยว่ะกูโดนอะไรวะ เฮ้ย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 อันเนี้ยโอ้โห เกาะมึงก็เยอะเกินไปว่ะอันเนี้ยกูจะได้ไหมเนี่ยสามตัวเนี่ยถามจริง ถามจริง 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 สามตัวตรงกันเนี่ยเอาจริง หนีจัดเลยว่ะกลัวโดนเปิดงั้นเนี่ยอันเนี้ย โดนปะ อืม โอ้โหป้อมจะแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเริ่มสงสัยแล้วนี่ไม่น่าใช่ผู้หญิงอะ ใช่ป่าวะ ผู้หญิงเล่นกิลเดอร์โหดขนาดนี้เลยวะ โดนยังไงตู่เมียตู่เมียตู่เมียตู่ สวย เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอืม เอ๊ะอืม เอ๊ะ อืม เอ๊ะ อืม กลัวตายอันเนี้ยดูทรงละตาย ตายได้นะ ตายจริงอันเนี้ยตายจริง ตายเถอะตายมึงตายได้แล้วดูดิ ตายเอาแตกเอาโอ้โหชนะเลย มึงงงครับถือว่าชนะนะครับอันเนี้ยชนะเลยเปิดกล้องเลยน้องคนไหนน้องมินน่ะ เฮ้ยน้องมินอยู่ไหนวะ อยู่ป่ะ น้องมินอยู่ไหนวะเขาบอกเขาจะ FaceTime กับเราอ่ะไหนอ่ะ ไม่มีหรอ ไปไหนแล้ววะ คนเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ นกกระปูดครับลุง
เฮ้ยดูมึงคนมันได้วะ กูแงะกูแงะหน้ามึง